แบบยังยังยังตอมพี่ริต้าอยู่นะคะ ตัวใครตัวมันนั่นเอง อันนี้ก็มี เอฟ ซี อ๋อแล้วก็อ้าว อะไรกันครับเนี่ยอ่านไม่ออก หรือว่าเดี๋ยวนะ หรือว่าเราโดนหลอก เราโดนหลอกค่ะทุกคนมันต้องไปฝั่งนั้น โอ้มองไม่เห็น มองไม่เห็นน้องๆบังพี่ริต้าอีกแล้ว Rabbit Tower นะทุกคนหอคอยกระต่ายที่ไม่มีกระต่ายเลยทั้งตัวนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็น map เดิมค่ะทุกคนเราเล่น map นี้ครั้งที่สามแล้วนะคะ แต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเราไม่ได้มาเล่นหอคอยเป็ดหรือว่าหอคอยแพนด้าแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเล่น Rabbit Tower หอคอยกระต่ายนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนนะคะ เอฟ ซี พี่ลิต้าขอกันมาเยอะมากๆเลยนะ วันนี้พี่ลิต้าก็เลยมาทำให้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่ลิต้าก็อยู่กับแก๊ง เอฟ ซี แตกรังเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะวิยืนกันเป็นระเบียบดีพี่ลิต้าขอถ่ายรูปนิดนึง เออ คนน่ารักกันมากเลยอะคือแบบคนน่ารักอะเขินไปทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปกันเลยดีกว่า คือ เอฟ ซี พี่ลิต้าคือแบบดีมากดีมาก น้องบอกว่าขอแคปแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> พี่ลิต้าไปแหละ เนี่ยมีน้องบอกว่าเรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยแล้วก็ไปได้ค่ะ เอ้ยแล้วไม่ใช่มันจะมาหอคอยนี้ คือทุกคนทุกคนไม่มีใครตามพี่ลิต้าเลยเมื่อกี้ เหมือนทุกคนรู้กันหมดเลยว่าพี่ว่าพี่ลิต้าจะอัดหอคอยกระต่าย แล้วแบบครั้งนี้พี่ลิต้าไม่สามารถหลอกน้องๆได้แล้วอ่ะ <laughs> น้องๆรู้ทันกันหมดแล้วดูดิ น้องๆไปก่อนเลยนะคะ น้องๆชิงไปก่อนเลยนะ นี่น้องลาดา น้องลาล่าคิทแคทนะคะ นี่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 หอคอยกระต่ายเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน สีชมพูมุงมิงฟุ้งฟิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างนี้นะคะ และ เอฟ ซี ก็คือแบบยังยังยังตอมพี่ริต้าอยู่นะคะ <laughs> แบบนี้ไม่มีสปริงนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะ ก็ตัวใครตัวมันนั่นเอง อันนี้ก็มี เอฟ ซี อ๋อเราจริงจังนะทุกคน เมื่อกี้เราแค่น้ำจิ้มเฉยๆ ครั้งนี้เราจริงจังนะคะทุกคน ชนกันไม่ได้ด้วยสบายมากค่ะทุกคน บอกเลย เรื่องแค่นี้พี่ริต้าต้องโชว์สเต็ปซะหน่อยแล้วอ่าฮ่าฮ่าโชว์ความเก่งนะคะ เอาน้องเนเน่คิดแคททำไมแบบยืนอยู่ตรงอย่างนั้นนะไม่ขึ้นมาล่ะคะ อืม อ้าวมีน้องล่วงแล้ว โอ้น้อง ต้องมีพี่ริต้าได้ข่าวว่าก่อนที่พี่ริต้าจะมาอ่านแบบนี้มีน้องๆ เอฟ ซี ไปซุ่มซ้อมกันด้วยทุกคน ไปอันไหนคะ อ่า ไปอันนี้นะคะ โอเค น้องใบไม้เดี๋ยวใบไม้ไปให้ ทุกคนว่าพี่ริต้าจะตกไหมคะ บอกเลยว่าพี่ริต้าแบบ professional แบบโอ้น้องเต้นเหรอ แบบมากๆแล้วนะคะ พี่ริต้าคิดว่าประสบการณ์ของพี่ริต้าเนี่ยในการเล่นแบบหอคอยมา แปดสิบ ปีเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ตกนะคะ จริงๆ ชอบมากเลย ชอบชุดกล้วยของน้องเอาไว้พี่ริต้าแบบซื้อมาใส่บ้างได้ไหม และนี้คือขวาลายใช้ดีค่ะ ไปทุกคนค่ะ ไปซ้ายกัน โอเค แล้วก็อ้าว อะไรกันครับเนี่ยอ่านไม่ออก หรือว่า เดี๋ยวนะ หรือว่าเราโดนหลอก เราโดนหลอกค่ะทุกคน มันต้องไปฝั่งนั้น โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี ทำไมเรามาซ้ายดีแล้วมันไม่เห็นดีเลยทุกคนเราโดนหลอกอ่ะ น้องไม้ไม้โอ้ เอฟ ซี แตกลัง พี่ลิต้าว่าแบบเนี้ยทุกคนจะต้องแบบไม่ใช่ทุกคนสิ ต้องมี เอฟ ซี หลายคนเนี่ยที่แบบขึ้นไปได้ ไอ้ตรงนี้อีกแล้ว ไม่เป็นอุปสรรคค่ะทุกคน คือแบบ easy มากๆ มีโทมัสรอพี่ลิต้าด้วยนะคะโอเค เออชุดของน้องไม้คิทแคทคือน่ารักตุ้งติ้งมาก อึ๊บ โอ้ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไม่เป็นไรทุกคน เราก็จะขึ้นไปใหม่ Oh my god และนี่คือน้องตกตามพี่ลิต้าหรือว่าน้องอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เออ ไม่ คือจริงๆแล้วพี่ลิต้าต้องไม่ตกทุกคน คือตรงนั้นมันไม่น่าตกเลย แต่ว่าแบบ แบบ เอฟ ซี เยอะไง พี่ลิต้าเลยมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราขึ้นไปแป๊บเดียวค่ะทุกคน เมื่อกี้เราไปซ้ายดีแล้วไม่ดีนะคะ เราต้องมาขวานะ เราเจ็บและจำคือคนนะคะทุกคน เราจะไม่ทนอีกต่อไป อันนี้คือตรง อ๋อ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ easy ค่ะ easy ไม่เป็นพิษภัยใดๆนะคะ เราจะไม่ล่วงมาอีกรอบแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะทุกคน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้เราล่วงตรงไหนก็ไม่รู้ ไอเนี่ยเนี่ยไอตรงนี้แน่ๆเลย อ่า นี่ไง ครั้งนี้พี่ต้าเห็นแล้วพี่ต้าเลยไม่พลาดนะคะทุกคน เออเลือด มีน้องๆรอพี่ต้าด้วยนะคะ แสนดีกันมากๆเลยนะคะ นี่พี่ต้าต้องชิม ชิม ชิมอาหารเลยอะพี่ต้าต้องชิงนำก่อนนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี จะได้ไม่บังพี่ต้านะคะ แต่ตอนนี้น้องๆบังพี่ต้าอีกแล้ว เดี๋ยวๆโอเค ต่อเนื่องค่ะ อ้าวก้าต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่อง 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 เย่เฮ้ย นี่เราใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่าเนี่ย เกมจะจบเร็วมากเลยนะเนี่ยทุกคน เพราะพี่ต้าโหดจัด ไอด้าทำไมแต่งตัวเหมือนโทมัสเลยอะ สองคนนี้แต่งตัวเหมือนกันมากเลยจนแบบพี่ลิต้าแยกไม่ได้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี แต่งตัวน่ารักกันมากเลยนะคะ และ Rabbit Tower นะทุกคน หอคอยกระต่ายที่ไม่มีกระต่ายเลยสักตัวนะคะ อาจจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็ได้ทุกคน ก็คือพี่ลิต้าเอง พี่ลิต้าพอจะเป็นกระต่ายให้ทุกคนได้ไหมคะ แต่จะตกอีกไหมเนี่ยพี่ต้ามองไม่เห็น น้องๆไปกันก่อนเลยไม่ต้องรอ ต้ามองไม่เห็น โอเค ไปได้แล้วไปได้แล้ว เราต้องต่อเนื่องค่ะทุกคน โอเค เย่เฮ้ยพี่ริต้าขอนำได้ไหมอ่ะ ขอนำได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บพี่ริต้าต้องนำโอ๊ยน้องนำไปก่อนเลยพี่ริต้ามองไม่เห็น โอเค นี่ พี่ริต้าคนสุดท้ายแต่ชัวร์ค่ะทุกคน ช้าแต่ชัวร์นะ เอ๊ะจะถึงแล้วหรือเปล่า นั่นไงเส้นชัยอยู่แค่นั้นทุกคน ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่พี่ริต้าจะตกตรงนี้หรือเปล่า ไม่ตกด้วย อ้าว ถึงแล้ว Rabbit Tower สุดยอดกล้วยดองสองถุงค่ะทุกคนอ่ะมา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 เลี้ยงแถวกันทุกคน มามา เอฟ ซี แตกลังเลี้ยงแถว คือจบเร็วมากแบบอย่างงงเลยนะทุกคน ก็อย่างว่าค่ะ แบบมันง่ายนะแบบนี้ก็คือไม่อะไรมาก ตอนนี้นะคะ คนที่มาถึงแล้วก็มีน้องเทนนิสนะคะ น้อง อ่ะโอเคเอาใหม่ มีน้องพลอยลิต้านะคะ มีน้องเทนนิส น้องไม้น้องพิงกี้ น้อง เอ่อ เหมยเหรอ คิว เอ็กซ์ ด้วย แล้วก็น้อง น้องอะไรอ่ะ น้องมินนี่ น้องเอเชีย น้องลาดา น้องไมไมน้อง ศูนย์สอง วาย น้อง ชานีหรือเปล่า แล้วก็น้องไอด้าหรือเปล่า เนี่ยน้องโทมัสกับน้องพลอยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่มีน้องลาล่าขึ้นมาด้วย อุ้ย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคน เย้ อันนี้คือรายชื่อผู้ชนะนะคะ เย้ มีน้องเต้นรอด้วย <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับแมปที่ชื่อว่า Rabbit Tower นั่นเองทุกคนก็คือจริงๆแล้วอ่ะชื่อแมปมันอ่ะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ก็ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้าจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนะคะ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะ อันนี้เป็นส่วนของแมปหอคอยกระต่ายนะคะ จริงๆในแมปเนี้ยมีหอคอยมากมายเลยนะ หอคอยแกะ หอคอยเสือ หอคอยกบอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ใครอยากให้พี่ต้าไปเล่นหอคอยไหนในแมปนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่ริต้าด้วยนะคะ Rita Kitcat ไอ จี Rita underscore Kitcat แล้วก็ TikTok Rita underscore Kitcat ค่ะ เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าทำอะไรอยู่หรือว่าเอ่อเล่นกี่โมงนะคะ จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันเป็น เอฟ ซี แตกรังแบบนี้นะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย